สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียน ชั้นม.1 ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมา เรียนเรื่อง สุภาษิตพระร่วงกันนะครับ สุภาษิตพระร่วงนะครับ เป็นเนื้อหา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับ คำว่าสุภาษิตเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นคำสั่งสอนนะครับ เป็นคำสอน ส่วนพระร่วงเนี่ยนะครับ พระร่วงในที่นี้ จะหมายถึง พระมหากษัตริย์นะครับ พระมหากษัตริย์ซึ่ง ในสมัยก่อนนะครับอย่างเช่นในสมัยสุโขทัยเนี่ยครับก็จะเปรียบพระมหากษัตริย์เป็นพระร่วงอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นสุภาษิตพระร่วงก็คือ คำสั่งสอนของพระมหากษัตริย์ นั่นเองนะครับ ไปทำความรู้จัก สุภาษิตพระร่วงกันเลยครับ สุภาษิตพระร่วงนะครับเป็นวรรณคดีที่มีคุณค่าในเรื่องของเนื้อหานะครับด้านเนื้อหามีหลักคำสอนที่ครอบคลุมหลักการปฏิบัติตนของคนในสังคม ได้อย่างมีความสุขนะครับ มนุษย์เราเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่อยู่ในสังคมเพราะฉะนั้น การอยู่ในสังคมก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันต้องรู้จักการประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในกฎในระเบียบ ต้องรู้จักการเอาใจเขามาใส่ใจเรา การวางตัวนะครับการ รู้จักกาลเทศะนะครับ เพราะฉะนั้น เราเป็นมนุษย์นะครับเราก็ย่อมที่จะต้อง ปฏิบัติให้ถูก หลักการในการอยู่ร่วมกันของสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียน ฟังเรื่องนี้ให้ดีนะครับเราจะได้นำไป ใช้ ในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะครับ สำหรับสุภาษิตพระร่วงนั้นนะครับประวัติผู้แต่ง สุภาษิตพระร่วงหรือ อีกชื่อหนึ่งว่าบัญญัติพระร่วงนะครับ เป็นวรรณกรรมคำสอนที่มีคติเตือนใจ เป็นข้อคิดในการปฏิบัติอย่างเหมาะสมนะครับ เดิมเนี่ยนะครับ นักวรรณคดีไทยนะครับเชื่อว่าผู้แต่งสุภาษิตพระร่วงก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช นะครับแต่ ปัจจุบันนี้นะครับนักวรรณคดีไทย ได้พิจารณาและก็ลงความเห็นกันว่า สุภาษิตพระร่วงนั้น ควรนับว่าเป็นพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะครับ กรมพระปรมานุชิตชิโนรสนี้นะครับ ก็ เป็นพระนะครับเป็นพระ นะครับ โดย เป็นผู้ ทรงชำระสุภาษิตพระร่วงนะครับ ชำระก็คือเอามาปรับปรุงใหม่นะครับมารวบรวมใหม่มาเขียนขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งกรมพระปรมานุชิตชิโนรสนี่นะครับ ได้นำมาชำระขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เป็นฉบับจารึกอยู่ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนี่ก็คือ นับว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทยเลยนะครับ ก็เอามาจารึกไว้นะครับที่ ผนังพระอุโบสถนะครับ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ก็นับว่าสุภาษิตพระร่วงนี้นะครับเป็นที่นิยมแพร่หลายนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ไม่มีหลักฐานที่มายืนยันได้แน่ชัดว่าผู้แต่งสุภาษิตพระร่วงคือใครกันแน่นะครับเพราะฉะนั้น จึงไม่ปรากฏผู้แต่ง นะครับไม่ปรากฏผู้แต่งนะครับประวัติผู้แต่งเรื่องสุภาษิตพระร่วงนะครับ ลักษณะคำประพันธ์ สุภาษิตพระร่วงแต่งเป็นร่ายสุภาพจบด้วยโครงสองสุภาพนะครับจบด้วยโครงสองสุภาพ เริ่มต้นด้วยร่ายสุภาพนะครับจะแต่งเป็นร่ายสุภาพไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่งไปกี่บทก็ได้นะครับ ไปเรื่อยๆแต่เวลาจบลงจะต้องจบลงด้วยโครงสองสุภาพนะครับ โครงสองสุภาพโครงนะครับขึ้นชื่อว่าโครงก็จะต้องบังคับเอกโทนะครับ บังคับเอกโท นะ อยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างโครงสองสุภาพนะครับโครงสองสุภาพวรรคแรกก็จะมี5คำนะครับ คำที่4กับคำที่5นะครับคำที่4เนี่ยจะบังคับเอกนะครับรูปวรรณยุกต์เอกคำที่5รูปวรรณยุกต์โท นะครับวรรคที่2คำที่2วรรณยุกต์เอกครับ วรรคที่5คำที่5วรรณยุกต์โท และวรรคสุดท้ายนะครับคำแรกวรรณยุกต์เอกคำที่2วรรณยุกต์โท และจะมีคำสร้อยหรือไม่มีก็ได้คำสร้อยก็คือคำที่อยู่ในวงเล็บนะครับอยู่ที่ในวงเล็บเปิดปิดเนี่ยนะครับ ตรงท้ายนะครับ ส่วนร่ายสุภาพนะครับ แต่ละวรรคจะมีอยู่5คำ จะมีอยู่5คำจะเป็น5 5 5 5ไปเรื่อยๆนะครับ กี่วรรคก็ได้นะครับแต่งไปเรื่อยๆคำสุดท้ายนะครับของแต่ละวรรคเนี่ยนะครับจะไปสัมผัสคำที่1หรือ2หรือ3ของวรรคถัดไป ฟังอีกทีนะครับสัมผัสกับคำที่1หรือ2หรือ3นะครับหรือก็คือ สัมผัสที่ใดที่1นะครับถ้าไม่สัมผัสคำที่1ไปสัมผัสคำที่2ก็ได้ หรือไม่สัมผัสคำที่2ไปสัมผัสคำที่3ก็ได้ ลักษณะนี้นะครับไม่ใช่ว่าไปสัมผัสคำที่1 2 3นะครับ คำที่1หรือ2หรือ3จะสัมผัสกันไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะมีกี่วรรคก็ได้นะครับวรรคละ5 5 5สัมผัสไปเรื่อยๆครับ แต่ เวลาจบจะต้องจบด้วยโครงสองสุภาพ จึงเรียกลักษณะคำประพันธ์แบบนี้ว่าร่ายสุภาพนะครับ ร่ายสุภาพ คราวนี้ครับ ไปดูเนื้อหาบ้างนะครับ สุภาษิตพระร่วงมีเนื้อหาเป็นคำสอนซึ่งรวบรวมมาจากที่ต่างๆโดยไม่ได้มีการจัดหมวดหมู่ เนื้อความจึงไม่ต่อเนื่องกันนะครับ คำสอนที่ปรากฏก็ครอบคลุมหลักการประพฤติปฏิบัติตน ซึ่งหากนำไปใช้ก็จะทำให้อยู่ในสังคมได้อย่าง ปกติสุขได้อย่างมีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้น สุภาษิตพระร่วงเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับดีมากๆเลยในการที่เราจะนำไปใช้ในสังคมนะครับได้อย่างมีความสุขนะครับ ส่วนเนื้อหานั้นมันก็อาจจะมี ไม่ต่อเนื่องกันนะครับอาจจะไม่ต่อเนื่องไม่ สัมผัสคล้องจองกันไปโดยตลอดนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับก็มีการมาชำระขึ้นมาใหม่นะครับไม่ได้มาจากต้นฉบับ โดยตรงนะครับ ซึ่ง เวลา เราจะไปใช้ในการสอนเนี่ยนะครับ สุภาษิตพระร่วงนี้นะครับ ก็จะมีทั้งการสอนให้รู้จักรักษาตนให้พ้นภัยก็ได้ ให้มีความรอบคอบก่อนที่จะทำอะไรให้คิดให้ตรึกตรองนะครับใคร่ครวญดูให้ดีก่อน นะครับ เอาไปใช้ในการวางตัวในสังคมไทยก็ได้ เอาไปใช้ในการผูกมิตรก็ได้นะครับสอนเรื่องของการผูกมิตรนะครับเราจะอยู่กับเพื่อนอย่างไร เราจะอยู่กับบุคคลอื่นอย่างไรนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือเรื่องของวิชาความรู้ให้ความรู้เราด้วยนะครับสุภาษิตพระร่วง ตัวอย่างของสุภาษิตพระร่วงครับ อย่างเช่นวรรคหนึ่งบอกว่าเมื่อน้อยให้เรียนวิชาให้หาศีลเมื่อใหญ่ ตอนเล็กๆเนี่ยนะครับตอนเริ่มต้นก็ให้เรียนหนังสือนะครับหาความรู้เมื่อจบไปแล้วนะครับก็หา ทรัพย์สินเงินทองนะครับหา สิ่งตอบแทนนะครับ เพื่อจะไปประกอบวิชาชีพได้นะครับ อย่าใฝ่เอาทรัพย์ท่านนะครับอย่าไปหวังเอาหรือหาวิธีการที่จะเอาทรัพย์สินของผู้อื่นเอาของของคนอื่นมาเป็นของตนเองนี่ครับ อย่าริร้านแก่ความนะครับ ประพฤติตามบูร พระบอบ บูรพระบอบ เอาแต่ชอบเสียผิด อย่าประกอบกิจเป็นพาลครับเป็นคำสั่งสอนทั้งนั้นเลยนะครับ อย่าอวดหาญแก่เพื่อน อย่าอวดตัวเองนะครับ อย่าเข้าเถื่อนอย่าลืมพระนะครับเวลา ไปใช้นะครับเวลาเราเข้าป่านะครับเข้าเถื่อนก็คือเข้าไปในป่าเนี่ยนะครับก็ต้องมี มีดพระเข้าไปด้วยนะครับ เอาเข้าไปทำไมล่ะครับก็เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นหรือไม่ก็เอาไปเวลาเราจะเดินนะครับในป่านะครับมันรกนะครับเราก็ต้อง มีการ ทำให้ อะไรล่ะ ถัก ตัดนะครับ กิ่งไม้ตัดอะไรเพื่อให้เป็นทางเข้าไปได้สะดวกอันนี้นะครับ หน้าศึกอย่านอนใจนะครับ ไปเรือนท่านอย่านั่งนานแบบนี้ก็ เป็นคำสอนนะครับเป็นให้เรื่องของความเกรงใจรู้จักเกรงใจผู้อื่นนะครับไปบ้านคนอื่นอย่าไปอยู่นานนะครับ นี่นะครับเป็นคำสอนนะครับ การเรือนตนเร่งคิดนะครับ ก็ ดูแลบ้านเรือนของตนเองนะครับ อย่านั่งชิดผู้ใหญ่นะครับนี่ก็คือเรื่องของการรักษามารยาทนะครับอย่าใฝ่สูงให้พ้นศักดิ์นะครับอย่าใฝ่สูงเกินตัวเองนะครับที่รักอย่าดูถูกนะครับ รักใครก็อย่าไปดูถูกใครนะครับ คุณค่าของสุภาษิตพระร่วงอย่างนี้นะครับ สุภาษิตพระร่วงนั้นให้คุณค่าอะไรบ้างนะครับด้านแรกครับคุณค่าด้านเนื้อหา คุณค่าของวิชาความรู้เนื้อหาที่สำคัญสำหรับนักเรียนที่จะได้เรียนที่เรียนเรื่องสุภาษิตพระร่วงนะครับก็คือการสอนให้รู้จักคุณค่าของวิชาความรู้ดังปรากฏเริ่มต้นของคำสอนที่ว่า คำสอนว่าเมื่อน้อยให้เรียนวิชาให้หาศีลเมื่อใหญ่ครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับเราก็ต้อง สร้าง รากฐานนะครับรากฐานของชีวิตก็คือการเรียนนะครับ ปลูก เราจะเรียนเราจะ ไปประกอบอาชีพในอนาคตเราก็ต้องมีวิชาความรู้เป็นพื้นฐานนะครับ เป็น คนเรียนความรู้นะครับก็สั่งสอนให้ หาความรู้นะครับ คุณค่าด้านข้อคิดครับ การสอนให้ผูกมิตรกับเพื่อนสะท้อนให้เห็นสังคมสมัยนั้นว่าการคบเพื่อนเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อนดีก็ย่อมก่อให้เกิดประโยชน์และเป็นคุณแก่ตนเองซึ่ง เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้ดังนี้ครับเช่น คำสุภาษิตพระร่วงบอกว่าอย่าอวดหาญแก่เพื่อนนะครับอย่าโอ้อวดตนเองนะครับอย่าเก่งกว่าเพื่อนอย่า เวลา อย่า โอ้อวดนะครับความกล้าหาญของตัวเองเนี่ยนะครับ เหมือนกับวัยรุ่นเนี่ยนะครับ อวดเก่งพวกนี้นะครับ อย่าเบียดเสียดแก่มิตรนะครับอย่าไปเบียดเบียนนะครับ มิตรของเรานะครับมันจะเสียมิตรภาพนะครับ อย่าขอของรักมิตร ของที่เขาหวงของที่เขารักอย่าขอนะครับ ยอมิตรเมื่อลับหลัง อยู่เบื้องหลังอยู่ข้างหลังนะครับหรือไม่ต่อหน้านะครับอยู่ลับหลังเพื่อนนะครับก็ อย่าไปนินทานะครับก็เราก็ต้อง ยกย่องเพื่อน ของเรานะครับ คุณค่าด้านวรรณศิลป์ สุภาษิตพระร่วงนะครับ ใช้การเปรียบเทียบโดยใช้คำที่สระสรวยไพเราะนะครับ ด้านวรรณศิลป์ก็คือด้าน ศิลปะในการใช้ถ้อยคำนะครับ ความงดงามในการใช้ถ้อยคำ สุภาษิตพระร่วงก็ใช้คำที่สระสรวยไพเราะนะครับ ตัวอย่างเช่นหิ่งห้อยอย่าแข่งไฟ หิ่งห้อยมันมีแสงเพียงแค่นี้เองอย่าไปแข่งกับ แสงของไฟนะครับ มันไม่สว่างเท่าแสงไฟนะครับ แสงหิ่งห้อยนิดเดียวอย่าไปสู้แสงไฟนะครับ เป็นลักษณะเปรียบเทียบนะครับอย่าตีปลาหน้าไซนะครับอย่าตีปลาหน้าไซก็คืออย่าทำให้แตกตื่นนะครับ ก็ลักษณะเปรียบเทียบเหมือนกันนะครับเวลาเราไปดักปลานะครับเอาไซไปดักปลาเนี่ยลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราไปทำให้ปลามันแตกตื่นมันก็ไม่เข้าไปใน ไซของเรานะครับ ที่เราไปดัก ปลานะครับเพราะฉะนั้นอย่าทำให้แตกตื่นนะครับ เมื่อน้อยให้เรียนวิชาให้หาศีลเมื่อใหญ่ก็เช่นกันนะครับ ใช้คำที่สระสรวยนะครับมาเปรียบนะครับเปรียบเทียบ ผูกไมตรีอย่ารู้ร้างสร้างกุศลอย่ารู้โรยนะครับผูกมิตรผูกไมตรี ให้ตลอดนะครับ คุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรม ด้านสังคมและวัฒนธรรมก็อย่างที่ครูได้กล่าวไปแล้วนะครับได้บอกไปแล้วว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมอยู่ร่วมกับเพื่อนนะครับ กับคนต่างๆนะครับทั้ง ผู้ใหญ่นะครับผู้อาวุโสกว่า เสมอกันผู้ต่ำกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง พึงผันเพื่อเผื่อต่อญาติพึงผันเผื่อต่อญาติก็มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีอะไรก็แบ่งปันนะครับ ต่อญาติ คนจนอย่าดูถูกนะครับอย่าไปดูถูกคนอื่นนะครับ อย่านั่งชิดผู้ใหญ่นี่ก็เรื่องของการรักษามารยาทนะครับล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกับกันในสังคมนะครับท่านสอนอย่าสอนตอบนะครับท่านแนะนำท่านสั่งสอนเราก็ฟังรับฟังนะครับแล้วก็ พิจารณาไตร่ตรองนะครับนำไปใช้นำไปปรับใช้สิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรนะครับเราก็ต้องรู้จักคิดวิเคราะห์นะครับ แล้วก็อย่าไปโต้ตอบนะครับอย่าไปโต้ตอบเรารับฟังไว้ก่อนแบบนี้นะครับ ครับ ในการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับแบบไทยๆแบบคนไทยนะครับก็ต้องรู้จัก เรียนรู้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับและ ปรับปรุงตัวเองนะครับ คิดไตร่ตรองนะครับ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับเวลาเราอยู่ร่วมกันนะครับนี่คือ สุภาษิตพระร่วงนะครับเนื้อหาในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นม.1 นะครับ สำหรับ สุภาษิตพระร่วงวันนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่ในเรื่องต่อไปครับ สวัสดีครับ